สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะอ่าบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะกับการทำเกษตรหนึ่งไร่เนาะค่ะมื้อนี้สิมาแนะนำเนาะค่ะกับการเลี้ยงไก่ไข่ของเราเนาะค่ะไก่ไข่อารมณ์ดีเนาะเลี้ยงยังไงดูแลยังไง จัดการยังไงเนาะค่ะเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดหลากหลายอย่างเนาะค่ะทั้งงานหลวงงานราษฎร์ทั้งอ่ารับจ็อบอะไรต่างๆนานาเฮ็ดทุกอย่างค่ะแทบทุกวันนี่จะไม่มีวันทุกอาทิตย์นี่แทบจะบ่มีวันหยุดเลยเนาะค่ะแต่ละอาทิตย์นี่คือวันหยุดน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็จะมาแนะนำเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องเนาะค่ะอยากทำอาชีพเสริม อยากมีรายได้เสริมเนาะค่ะอยากทำเหมือนเราเนาะค่ะไม่ใช่ว่าจะรับแต่เงินเดือนอย่างเดียวเนาะค่ะเฮามีวิธีการจัดการกับไก่ไข่อารมณ์ดีของเฮาเนี่ยจั่งใดเนาะค่ะเพื่อให้มีรายได้เสริมเนาะค่ะ ช่วงเช้าเนาะค่ะเฮาก็จะมาให้อาหารเนาะค่ะประมาณใช้เวลาเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คืออ่าให้ให้น้ำ เนาะค่ะเปลี่ยนน้ำแล้วก็ให้อาหารอาหารของเฮาก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปด้วยเนาะค่ะแล้วก็จะมีอาหารลดต้นทุนเนาะค่ะก็จะเป็นพวกอ่า เสริมเนาะค่ะใบกระถินเนาะค่ะแล้วก็จะมีปลายข้าวเนาะค่ะแล้วก็จะมีลำ เนาะค่ะแล้วก็จะมีข้าวโพดบดนะคะข้าวโพดโม่ นะคะอาหารของเฮาเนาะค่ะส่วนวัชพืชเสริมเนาะค่ะถ้าพี่น้องอยากจะเลี้ยงเนาะค่ะก็ปลูกเตรียมไว้ก็จะมีหญ้าหวานเนาะค่ะหญ้าขนส่วนใหญ่ของเฮาหญ้าขนอ่ะมันขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะค่ะแล้วก็ใบกระถินเฮาก็สามารถหาได้เนาะค่ะแล้วก็จะมีมะละกอสุกเนาะค่ะปลูกไว้เลยพี่น้องแล้วก็ พืชผักสวนครัวที่เฮาปลูกแล้วที่ใบบ่สวยเนาะค่ะใบแก่ก็มาให้ไก่กินได้แล้วก็ข้าวสุก นะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็พวกวัชพืชต่างๆก็คือผักเสียนผักหุมผักต่างๆที่อยู่ในสวนเฮาเนาะค่ะอันใดที่คิดว่า อ่าพี่น้องสิปลูกน่ะให้คิดว่าสิเลี้ยงเนาะค่ะให้ปลูกไว้เลยเนาะค่ะหรือว่าก็ประมาณนี้ส่วนน้ำก็จะมีผสมวิตามินเนาะค่ะวิตามินก็จะมีหลากหลายเนาะค่ะวิตามินไบโอสิบสองเนาะค่ะเบต้าไมซินเป็นยาเนาะค่ะเป็นยาปฏิชีวนะเนาะค่ะออกตาไมซินเนาะค่ะเสริมให้ไก่กินแล้วก็รวมทั้ง อ่า อื่นๆเนาะค่ะอาจจะเว้าตรงนี้บ่ได้เนาะค่ะถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะก็ทักมาสอบถามเราได้แล้วก็เฮลูบอยผสมน้ำเนาะค่ะเอาให้ไก่กินช่วงอากาศร้อนๆเนาะค่ะเครียดๆเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ส่วนช่วงเช้าก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งดูแลเขาเนาะค่ะช่วงเที่ยงไม่ได้ดูแลนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะค่ะอาจจะแวะมาดูนิดๆหน่อยๆก็ได้หรือไม่ดูเลยก็ได้นะคะแล้วก็อีกตอนเย็นเนาะค่ะ เสริม เสริมอะไรบ้างไหมก็จะเป็นหัวอาหารเนาะค่ะให้อาหารเขาตามปกตินี่แหละอาหารที่เขาให้ก็จะเป็น หัวอาหารแล้วก็อาหารลดต้นทุนอย่างที่เฮาเว้าไปแล้วเมื่อกี้ตอนต้นเนาะค่ะก็จะมีลำปลายข้าวข้าวโพดบดข้าวโพดโม่ใบกระถินนะคะแล้วก็เสริมหญ้าได้ด้วยเนาะค่ะยามมื้อแลงเราก็ยามมื้อแลงหลังจากที่เฮาเลิกงานมาเฮาก็ปล่อยเขาเข้าป่าเข้าดงไปเนาะค่ะเขาก็สิไปคุ้ยเคียหาอาหาร เอ่อตามประสาไก่เนาะค่ะนี่แหละประมาณนี้เราอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะถ้าบ่ได้ดูแลเขาน่ะเมิดมื้อเมิดมื้อบ่ได้อยู่บ้านเลยไปประชอกประชุมไปนั่นไปนี่เนาะค่ะไปรับจ็อบอันนั้นอันนี้ยามเว้น บ่ได้อยู่บ้านยามแลงก็บ่ได้มาอีกเนาะค่ะเฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเฮาก็สิมีถังอาหารเนาะค่ะแบบอัตโนมัติ กึ่งๆเนาะค่ะนะคะถังสีเขียวๆแบบนั้นเนาะค่ะให้อาหาร ไก่ ไว้ในถังนั้น เนาะค่ะ อาหารที่เฮาให้อีหยังก็ซ้ำล่ะเฮาเสียไว้ในถังนั้นเนาะค่ะประมาณครึ่งถัง ถ้าสามสี่มื้อบ่ได้เมียบ้านก็เต็มถังไว้เลยพี่น้องนะคะแล้วก็น้ำให้จังใดบัดนี้บ่ได้อยู่บ้านบ่ได้อยู่บ้านหมดมื้อหมดค่ำหมดเช้าหมดแลงพู้นพี่น้องทางพุ่นถ้วยสีแดงๆเนาะค่ะ ก็จะมีถัง ถังอาหารเนาะค่ะ บ่แม่นถังอาหารสิถังน้ำเนาะค่ะคล้ายๆกันแหละถังกับถังอาหารแต่เฮามาประยุกต์ใส่เนาะค่ะจะใช้ถังเล็กถังใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เฮาให้ไก่เนาะค่ะถ้วยแดงๆพูนพี่น้องสุดๆหมู่พุ่นละกับถังดำๆทั้งหลังเนาะค่ะด้านหลังเฮานั่นล่ะค่ะถังให้น้ำแบบอัตโนมัติหายไปเลยถ้าถ้าถังน้อยๆนั่นประมาณยี่สิบลิตรเนาะค่ะอยู่ได้ประมาณมื้อครึ่ง คือแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็อีกครึ่งนึงเนาะค่ะเป็น ยี่สิบสี่ชั่วโมงบวกสิบสองชั่วโมงนั่นแหละค่ะอยู่ได้ถังครึ่งถ้าไก่ประมาณหนึ่งร้อยตัวเด้ อันนี้ไก่ประมาณหนึ่งร้อยตัวเนาะค่ะถ้าไก่หลายกว่านี้ก็เพิ่มถังขึ้นไปอีกค่ะหกสิบแปดสิบหรือร้อยนะคะหรือสองร้อยนะคะ อันนี้ของบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะดูแลแบบนี้เนาะค่ะเฮาจังคอยมีเวลาไปทำงานประจำไปรับจ็อบเสริมพิเศษเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะค่ะอยากได้ไก่สาวเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นลูกไก่เนาะค่ะไก่ไข่เด้บ่แม่นไก่อย่างอื่นเนาะค่ะไก่อย่างอื่นก็จะมีแหน่นิดหน่อยไก่สามสายเนาะค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เนาะค่ะทาง ช่องสีแดงๆนี้ที่เราลงคลิปนี้ก็ได้เนาะค่ะแล้วก็จะมี เพจเนาะค่ะชื่อเดียวกันกับ YouTube บ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ